เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมา โชว์พลังของยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมยังทำไม่สุดนะฮะพลังก็ แค่หนึ่งแสนนะฮะ โอเค เราจะมาเล่นกันในโหมดอยู่รอดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรศึกอยู่รอดโอเค เราจะเอาลงแค่ตัวเดียวนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะ โอเคตัวเดียวนะฮะ ไปเลยฮะ เราจะดูว่าจะ ไปถึงด่านในที่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าโดนสตันก็ไม่รอดนะผมว่า สามแสนครับ โอ้โหเรียบร้อย พูดยังไม่ทันขาดคำ โดนใช้การไม่ได้ไปหนึ่งเทิร์นนะ โอเค รอบแรกยังไม่โดนโหดเท่าไหร่นะฮะสำหรับศัตรู โอเคเราไป ดาวที่สองกันเลยครับ สองหมื่นนะ โอ้โหเรียบร้อย น่าจะโดนสองเทิร์นนะ อือหือ เพิ่งจะดาวที่สองเองนะฮะ โอ้โหโดนสตันต่อด้วย จะครึ่งหลอดแล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอเค เราได้ขยับแล้วนะ เหลือดวลหนึ่งหนึ่ง โห โดนอีกแล้วฮะ ต่อยธรรมดาไปฮะ โอ้ ไม่ได้ต่อย โอเค รอด เรียบร้อย เฮ้ย เมี่ยงเปามาพอดีนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟที่ สามสิบห้า นะครับ ก็คือมันก็เปิดไปนานแล้วนะ เซิร์ฟนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วเราจะมาดูนะฮะ ว่าจะไปได้ถึงด่านไหนนะ ถ้าผมมีอยู่แค่ตัวเดียวนะฮะ ตอนนี้เลือดยังไม่ลดเลยฮะ ยังเต็มหลอดอยู่เลย ด่านที่เจ็ดแล้วนะ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่า แปดครับ ยังไหวอยู่นะฮะ ต่อไปด่านที่สิบครับ โอ้พลังสองแสน ยังไปได้ฮะ ต่อไปสองแสนสองครับ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ยังไปต่อได้ครับ ต่อไปสองแสนหนึ่งนะฮะ ซี ซี มีสองตัว จะรอดหรือเปล่า ยังรอดอยู่นะฮะ ดาวที่สิบสามครับ สองแสนห้า ไหวหรือเปล่า ยังไหวอยู่ฮะ ต่อไปสิบสี่ครับ โอ้โห สองแสนห้าเหมือนกันครับ ทีมนี้ ยังไหวอยู่ฮะ แค่ตัวเดียว ต่อไปด่านที่สิบห้าครับ ด่านสุดท้าย สองแสนสาม นะ เราจะมาดูกันนะครับ โอเค พลังงานต่อยไปครับ โห โดนปาด แต่รอบนี้ไม่โดนสตันนะครับ อันติไปหนึ่งที อืม ไม่โดน ซี ซี เลยนะฮะ ตอนนี้ ถือว่าโชคดีไปนะฮะ มาดูว่าจะโดนสตันจากยานหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ ปล่อยพลังไปหนึ่งที เขาฟันมาสองหมื่นนะ ต่อยกลับไปสองหมื่นสองนะ ต่อยไป โอเคครับ ก็สามารถผ่านมาได้นะฮะ ใช้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น หกตัวสิบห้าดาวนะฮะ ก็ เก้าสิบตัวนะครับ สู้กับตัวเดียว ของผมก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ของที่ใส่ให้ก็ประมาณนี้ฮะ ขาดแค่ตรงชุดเกราะนะครับ ที่เป็นห้าดาวยังไม่ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำตัวอะไรต่อไป วี เอส กับ เก้าสิบ ตัวนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ